พระทรงเสริมดวงแก้วรัตนา
แม้จะอยู่คนละมิติ ความรักและความผูกพันไม่อาจขวางกั้น ก็ยังคอยติดตาม คอยดูแลอยู่เสมอ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฆราวาสหลังเขาหลังเขาคนบ้านๆนะคะ จากความเดิมตอนที่แล้ว ที่เราได้ไปเข้ากรรมฐาน หรือเข้าบวชชีน้อย ในโครงการบวชภาคฤดูร้อน นั่นแหละค่ะ ก็ตั้งแต่เจออะไรแปลกๆมาเนาะ มันก็ไม่แค่ ไม่แค่นั้นจริงๆนะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเราเจอขนาดนั้น ทำไมไม่กลัว มันไม่ใช่ ไม่กลัวนะคะ คือมันไม่รู้ว่าเราจะต้องกลัวอะไร เพราะว่าตอนนั้นยังมีความรู้สึกว่าแม่ชีที่หายเข้าไปในกอไผ่อะ เป็นคนจริงๆ คือยังไม่คิดว่าเป็นพูดผีวิญญาณหรือว่าเป็นอะไรเลยนะ ตอนนั้น เพราะว่าเห็นชัดมาก เหมือนคนเดินจริงๆ เหมือน เหมือนคนจริงๆเลยนะ เดินไปข้างหน้าเราอะ พาเราเดินจงกรมอะ นั่นแหละ มันก็เลยค่อนข้างที่จะไม่เชื่อ ว่าเขาเป็นเจ้าเป็นจอม หรือว่าเป็นพูดผีวิญญาณ ตามที่ทุกคนได้บอกเนาะ ก็หลังจากที่เราไปนอนนะ คืนแรกก็ผ่านไปด้วยดีอะ พอเช้าตื่นขึ้นมาเราจำเท่าที่จำได้ โอ้ยมันง่วงนอนสุดๆเลยนะ ตื่นตีสามขึ้นมาเดินจงกรมเนาะ เสร็จแล้วก็ เออ มันมีช่วงนั่งสมาธิด้วย ก็เป็นเด็ก ทั้งเดินจงกรมก็เหนื่อยเนาะ แล้วก็ก่อนที่จะเดินจงกรมท่านก็พานั่งสมาธิด้วยไง นั่นแหละ มันนั่งสมาธิก็โอ้ย ไม่ได้นั่งหรอก เราหลับ คืนที่หนึ่ง คืนที่สอง คืนที่สาม ก็โอเคอ่ะ มันยังมีแรงสู้ไง อุ๊ย พอคืนที่สี่ คืนที่ห้าเท่านั้นแหละ หรือว่าตอนเช้าวันที่สี่ วันที่ห้า ใช่ใช่ ตอนเช้าของวันที่สี่ วันที่ห้า เราสลบเลยอ่ะ คือนั่งนั่งอยู่อ่ะ หัวเราทิ่มลงไปเลยอ่ะ <laughs> เออจริง เหมือนมันดับไป ได้ยินแต่เสียงหัวเราะอ่ะ ของคนที่อยู่ข้างๆ แล้วก็ได้ยินเสียงพระอาจารย์บอกว่า อ่า ให้นอน ให้นอนต่ออีก สักสิบนาทีนะ แล้วค่อยตื่น อะไรอย่างเงี้ย แต่ช่วงนั้นมันเหมือนเด็กเนาะ เราก็ได้ยินแค่แบบ ได้ยินแบบเสียงแว่วๆ เสียงไมโครโฟนอ่ะ แว่วๆว่ารับได้อะไรประมาณนั้นอ่ะ อืม นั่นแหละ เสร็จแล้วมันก็ดับไป พอดับไปเสร็จ เราตื่นขึ้นมา เราลุกตื่นขึ้นมา เฮ้ย มันไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่หลับ เธอ <laughs> ยกเซตเลย ที่ไปที่ไปเข้าแคมป์อ่ะ คือโหสามสิบสี่สิบกว่าชีวิตน่ะ เป็นผ้าขาวเป็นเด็กๆอ่ะหลับกันหมด <laughs> คือพระอาจารย์ท่านก็หยวนหยวนเนาะท่านก็เอ็นดูแหละ แม่ชีน้อย <laughs> พ่อพราหมณ์น้อยหลับ <laughs> ท่านก็เลยต่อให้หลับประมาณสักเอ่อสิบนาทีสิบห้านาทีอะไรประมาณนี้เสร็จแล้วพอเราตื่นขึ้นอะไรท่านก็เริ่มปลุกละเออ แล้วเราก็โชคดีด้วยแหละ ที่พระอาจารย์น่ะ ท่านเอ็นดูเราที่สุดไง ก็ท่านก็เอ็นดูทุกคนนะแต่ท่านค่อนข้างที่จะเห็นอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ คือ เพราะว่าเราหัวทิ่มลงไปอ่ะ เพื่อนๆก็เลยได้นอนกับเราเลยท่านก็เลยแบบตัดสินใจเออนอนซะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังอีกเนาะว่าทำไมท่านถึงเอ็นดูเราแบบแปลกๆค่ะ แล้วก็คือสงสัยมันเป็นเพราะเรื่องนี้ด้วยมั้ง มันคือหลังจากที่แบบมีคนบอกว่าอย่าเข้าไปที่ ซุ้มไม้ไผ่ตรงนั้นน่ะซุ้มกอไผ่ตรงนั้นน่ะมันมีเจ้ามีจอมอยู่ใช่ไหมล่ะ ตกกลางคืนอุ้ยพูดแล้วเราขนลุกคือ คือพวกเราจะเป็นกลุ่มผู้หญิงเนาะท่านก็ให้ปักกลดน่ะอยู่ใต้ถุน ใต้ถุนอ่าที่เรียกว่าศาลามันเป็นศาลายกพื้นสูงอ่ะเท่าที่เราจำได้นะเป็นศาลายกพื้นสูงเสร็จแล้วมีจะมีแม่ชีปักกลดอยู่นอกๆอ้อมไว้เลยนะแล้วก็มีบางท่านที่ปักกลดอยู่ข้างในแค่สองสามท่านเอง เสร็จแล้วนอกนั้นก็จะเป็นแม่ชีตัวเล็กๆอย่างพวกเราเนาะแม่ชีน้อยอ่ะให้เข้ามาอยู่ข้างล่างใต้ถุนหมดเลยเออคือมีอยู่คืนหนึ่งเธอเอ้ย เราอะได้ยินเสียงเหมือนเสียงเลื้อยอะ เหมือนเสียงสัตว์เลื้อยน่ะซา ซา ซา คือ เลื้อยมาแบบจากไกลๆเลยนะ ซา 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 เข้ามาแบบนี้เลยอะใกล้ๆใกล้ๆเข้าก็คือแบบ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆเรายิ่งได้ยินเสียงชัด ใช่พอได้ยินเสียงชัดขึ้นนะเธอเอ้ยมาอีกละ มันเป็นหมอกเป็นควันน่ะหุ้มขึ้นมาแล้วเราก็เห็น เห็น เหมือนเราลืมตาตื่นเราเห็นน่ะเหมือนเราดูเรานอนอยู่ เสร็จแล้วเหมือนเราลอยอยู่ข้างบนอ่ะเราเห็นภาพเรานอนอยู่นะเราก็เห็นว่าไอ้ตัวเลื้อยๆอ่ะมันเป็นงู งูสีดำตาสีแดงเลยเธอเลื้อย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 จะเข้ามาข้างในใต้ถุนให้ได้อ่ะเออแล้วที่เราอ่ะปรากฏอยู่ข้างอยู่ข้างล่างใต้ถุนไง นั่นแหละใต้ถุนศาลา สักพักหนึ่งเราแบบเฮ้ยอะไรวะอะไรอย่างนี้ไงเราก็เห็นนะใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็เหมือนมันวาบเข้ามาใน ในในตัวเราอ่ะเหมือน เหมือนเราอีกตัวหนึ่งที่ไปลอยอยู่ข้างบนคือมันวาบลงมาที่ตัวเราแล้วก็แต่ว่ามันยังมีหมอกมีควันอยู่นะแล้วเราก็เห็น มันยังเห็นอยู่นะแต่ไม่ลอยอยู่ข้างบนน่ะ เห็นเห็นว่าไอ้ตัวงูใหญ่ๆอ่ะ มันพยายามเลื้อยเลื้อยเข้ามาอ้อม อ้อมที่กลดของเราอ่ะกลดของเราอย่างเดียวเลยนะ อ้อมเลื้อยเลื้อยเข้ามาสักพักเว้ยเฮ้ยอุ้ยเราเฮ้ยเราพูดเรายังขนลุกเลย เราเห็น เป็นผ้าถุงสีขาวอีกแล้ว คนเดิมอีกแล้วเราจำได้อีกแล้วแล้วก็คือแบบมีกลิ่นด้วยนะกลิ่นหอมหอมหอมแบบ หอมที่หาความหอมไม่เจอเลยอ่ะ ไม่มีไม่เคยได้กลิ่นนี้อีกนะ ไม่เคยไม่เคยได้กลิ่นนี้เลยอ่ะ แบบตลบมาก่อนเลยผ้าถุงอ่ะปิวแว่งแว่งแว่งมาเสร็จแล้วสักพัก ก็เห็นเป็นเท้าเดินเดินเดินมานั่ง นั่งอยู่ใกล้ๆกับกลดของเราอ่ะติดเลยนะเป็นผ้ามุ้งกลดสีขาวนั่นแหละแม่ชีก็นั่งเหมือน เหมือนนั่ง ขัดสมาธิไหมเออ นั่งแต่เราเห็นแค่ ซีกเดียวนะไม่เห็นท่อนบนนะเห็นข้างหลังเพราะว่านั่งท่านนั่งหันหลังเหมือน เหมือนกันไว้อ่ะไม่ให้งูตอนตัวไม่ให้งูตัวใหญ่ตัวนั้นนะเข้ามาแต่งูตัวใหญ่นะก็เหมือน เฟดอะเฟดเฟดตัวออกไปข้างนอกๆอะ เสร็จแล้วก็เลื้อยเยือดยาดเยือดยาดขึ้นมาไอ้เราก็กลัวนะเฮ้ย เรากลัวแล้วเราบอกเฮ้ยเฮ้ย ไปเดี๋ยวนี้นะ ไปเดี๋ยวนี้ว่าอย่างนี้เนาะ คือเราว่าให้งูอ่ะบอกไปเดี๋ยวนี้นะ ถ้าไม่ไปนะ เราอ่ะ จะฟ้อง จะฟ้องหลวงตาเรา <laughs> ก็ตามภาษาเด็กเออเราบอกว่าเราจะฟ้องพระอาจารย์ เดี๋ยวฉันจะฟ้องหลวงตานะถ้าไม่ไปพรุ่งนี้เช้าฉันจะฟ้องหลวงตา <laughs> สักพักเหมือนเหมือนแม่ชีหัวเราะเราได้ยินเสียงหัวเราะ <laughs> อะไรประมาณนี้นะเหมือนท่านขำเราเรารู้สึกเหมือนท่านเอ็นดูเรานิดนึงมันมีความรู้สึกส่งมาสักพักนึงอ่ะ <coughs> เออ เสียงไอ เสียงไอข้างบนน่ะเหมือนเสียงของพระอาจารย์พระอาจารย์ที่แบบท่านหนุ่มอ่ะท่านยังไม่แก่นะ ไม่ไม่ใช่อ่ะไม่ไม่ใช่หลวงปู่แก่ๆนะแต่เป็นพระอาจารย์ หนุ่มรูปหนึ่ง ที่ท่านมักมองเราแปลกๆตอนเดินจงกรมหรือว่าเราไปที่ไหนที่ไหนท่านก็จะ ทุกครั้งเราหันหลังไปอ่ะ เราจะเห็นสายตาของท่านน่ะจ้องมองเราอยู่ตลอดเวลาเฮ้ยทุกคนมันมีเซนส์นะถ้าใครจ้องอ่ะเสร็จแล้วจะหันละหันไปอย่างเงี้ยมันจะเจอสายตานั้นที่มองเราทันทีอ่ะเราเชื่อนะว่าทุกคนจะต้องมีเซนส์ตัวนี้แน่นอนนะทุกครั้งเลยเรารู้สึกว่ามีใครจ้องเราหันหันไปอย่างเงี้ยเจอพระอาจารย์รูปนี้ท่านยังหนุ่มเลยนะท่านจ้องเราอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นช่วงเรากินข้าวเราเดินจงกรมไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือว่าช่วงพักเบรกอะไรพวกเนี้ยมันมีปี๊ดเข้ามาเฮ้ยอะไรเหมือนมีคนจ้องหันไปคือต้องเป็นพระอาจารย์รูปนี้ตลอดเหมือนกับว่าเราเนี่ยอยู่ในสายตาของท่านตลอดเลยอะเธอนี่คือเป็นความแปลกอย่างหนึ่งของครูบาอาจารย์นะแต่ว่าเราก็ตัวเล็กนะเด็กๆแค่เท่าไหร่อะปห้าเองอะเธอนั่นแหละนี่คือความแปลกอีกอย่างหนึ่งพอตอนเช้าตื่นขึ้นมา พระอาจารย์รูปนี้ท่านก็จ้องเรายิ่งจ้องเราแปะยิ่งจ้องเราเขม็งเลยนะแล้วก็อมยิ้มด้วย เอออมยิ้มแบบท่านมองเราแล้วก็แบบฉันข้าวอ่ะแล้วท่านก็มองเราแล้วท่านก็แบบเนี้ยแบบอืมอืมแบบอมยิ้มนิดๆนะเธออมยิ้มนิดเป็นเสียงของพระอาจารย์รูปนี้แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราจำได้ไม่ใช่จำได้ท่านหล่อ เป็นเป็นพระอาจารย์ที่รูปที่แบบหน้าตาดีหน้าตาดีก็ตามประสาเด็กเนาะเออทำไมถึงจำได้ก็แบบนี้แหละจะว่าไปความยากของการเข้าไปฝึกกรรมฐานตรงเนี้ยเอาเด็กๆไปฝึกเนี่ยมันก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องง่ายอะเนาะมันก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่เรื่องนี้เรื่องเดียวไงอุ๊ยเยอะเยอะมากที่เราจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะแต่สำหรับตอนเนี้ยในความคิดของเราเนี่ยอาจจะสอนได้ว่าการที่เราอะเป็นคนดีแล้วหรือว่าเป็นเด็กดีแล้วอะไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าภพภูมิที่มองไม่เห็นให้ความเอ็นดูแล้วก็ตามมาคุ้มครองอันนี้เรื่องจริงเราเชื่อนะ